สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights เนาะและผมพี่เซมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาผสมนะครับเพื่อเช็ค rate ของบิโฮนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่ได้ฟาร์มไปแล้วในวิดีโอที่ก่อนนะครับ จริงพี่ทำครบตั้ง40 ตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเวลานะเพิ่งได้กลับมาทำวิดีโอต่อนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปดูนะครับเมื่อกี้เปิดไปเนาะแล้วลืมนะครับนี่นะครับเป็น rate ของมิโฮนะครับเป็น rate ขึ้นนะครับประมาณ2 ทุ่มเนาะเผื่อใครสนใจช่วงเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับ rate ของมิโฮนะครับในการผสมนะ เดี๋ยวตอนท้ายอาจจะมีเปิดแพ็คบ้างนะครับเดี๋ยวขอดูกันอีกทีนะครับ แพ็คนี้ตอนแรกกะเก็บไว้สำหรับอาทิตย์วันพฤหัสนี้นะครับเผื่อมีเซอร์ไพรส์นะครับ โอเคนะครับจำนวนทั้งหมด20 คู่นะครับ40 ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะได้ rate มิโฮะหรือเปล่านะครับ หลังจากที่คลิปก่อนนะครับพี่ได้เปิดในช่วงกลางวันนะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ <laughs> ก็เลยตอนนี้เลยมาเปิดตรงนี้แทนนะครับลองดูรอบดึกนะครับอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ว่าเขาก่อนเคยหาคิริเอลนะครับช่วงกลางคืนทั้งหมดเลยครับได้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ต่อไปนะครับ
Do not disturb His Majesty.
ยูฟี่
Will you be my
กำลังดีเลยอยากได้เอามาทำ46ไงยังไม่ทำ46สักทีนะครับ มีใครได้ลอง test World Boss อันใหม่แล้วหรือยังครับเพราะว่าพี่ไม่กะทำเอสปาด้านะ ก็เลยใช้ทีมเดิมๆนะครับตีไปได้3 ล้านเอง <laughs> เห็นพวกคนรู้จักใช้เอสปาด้าก็ขึ้นไป 5-6 ล้านหมดแล้วนะครับยกเว้นคนที่มีอาวุธ World Boss นะก็ แปรพงทะลุไปสัก 8-9 ล้านนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับอาจจะมีสอนเรื่องการทำอาวุธ World Boss เนาะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ค่อยได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มานั่งทำวิดีโอสักทีนะครับ พอดีงานยุ่งๆนิดหน่อยนะครับเนาะ ต่อไปดีกว่า เหมือนคุยไปคุยมาเหมือนมัน ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ยปวดหัว ขึ้นฟ้าสักตัวดิ
Rest in peace.
ได้แต่ สิงสาราสัตว์นะครับขี้เกียจทำครับไม่เอา พูดถึงช่วงนี้ปลายเดือนแล้วเนาะยังไม่ได้ทำบวก5รอเลยนะเนี่ย เอา5ดาวบวก5รอนะครับเพราะว่าต้นเดือนถ้า ทำ ผสม5ดาว2ตัวนะครับ มันจะได้พีน่านะปกติก็จะทำพอทิ้งไว้นะครับ แต่เดือนนี้ยังไม่ทำเลยนะ ตั้งแต่ขึ้น46นะครับแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ วันๆนั่งฟาร์มตัวเรื่องสูงๆนานๆไม่ได้สักทีนะครับเฮ้ยนี่มันโผล่มากี่ตัวเนี่ย ไม่ยังไม่ได้สักตัวเลยนะพื้นฟ้าเนี่ย เจ๊งครับ เจ๊งนะเจ๊งแน่ๆ
What goes around.
ตัวต่อไปนะครับ ยูอิ สิงสาราสัตว์จริงๆ อีกครึ่งหนึ่งวะเนี่ยน่าจะไป10 ตัวแล้วมั้ง ปกติพี่จะผสมทีละ10นะไม่ได้ผสมเยอะขนาดนี้นะครับ คราวนี้นี่ของจริงเลยของจริงเรื่อง rate แห้งๆเลยครับ ไม่เหมือนเกลียวจริงๆนะที่ตอนนั้นพี่กล้าเขียนมาเป็นสูตรหาเพราะว่ามัน drop ง่ายมากนะครับแต่คงเป็นของพี่จริงๆนะ rate บิโฮนี่รู้สึกอารมณ์เหมือน rate ของพยัคฆ์เมคาตอนนั้นเลยนะไม่ได้เลยนะครับ ได้ยากมากอ่ะคือได้ยากมากจริงๆนะครับ นะเหลือ3คู่นะผมความ17คู่แล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับพื้นฟ้าสักตัวก็ยังไม่โผล่มานะครับ โคโค่ สรุปการฟาร์มครั้งนี้เจ๊งครับได้เลย2ตัวได้เจ๊งแล้วล่ะ
This card will decide your
มีให้ปลอบใจไหมก็เห็นโจ๊กเกอร์แล้วรู้สึกแปลกใจเลยนะโจ๊กเกอร์ เห็นคนที่ตี ตัว World Boss ล่าสุดนะแต้มท็อปใช้โจ๊กเกอร์นะครับเหมือน top three เนี่ยไม่แน่ใจว่าใครนะครับ
We wait for the day.
โอ้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ <laughs> เจ๊งครับสม20คู่โอเคไว้ไปลองใหม่นะ ได้อะไรวะเอาได้เงิน โอเค อันนี้พี่ไม่เปิด ruby แล้วกันนะครับเผื่อเอาไปใช้ในวันพฤหัสนี้นะก็เลยขอไม่เปิด ruby นะครับ ครับก็จบแล้วนะครับกับการผสมหา ตัวมิโฮะนะครับจำนวน20คู่นะครับจัดว่าเจ๊งนะสักฟ้าก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้ raid กลางคืนของพี่นะครับวันนี้เจ๊งนะเจ๊งเลยทีเดียวครับโอเคงั้นก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิป หน้านะครับเนาะเป็นข่าวของการ awake เดลโลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ